สวัสดีครับชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มาจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎหรือชาวราศีกรกฎสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในช่วงของครึ่งเดือนหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถทัก ไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่ The Hierophant หกถ้วยแล้วก็เป็นไพ่ The Empress Seven of Pentacles นะครับใบสุดท้ายแถวบนได้เป็นไพ่ Seven of Wands โอเคครับไพ่ถูกเปิดครบทุกใบสำหรับแถวบนเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนนะครับว่าไพ่จะบ่งบอกถึงสถานการณ์ในลักษณะของความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไรกันบ้าง อิทธิพลของชาวกรกฎลัคนากรกฎตอนนี้มีดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดินโคจรมาทับลัคนาสำหรับชาวกรกฎแล้วนะครับได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเลยทีเดียว ถือว่ามีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีแถมยังได้ตำแหน่งเขาเรียกว่าโกมุตเกณฑ์นะครับ โกมุตเกณฑ์เนี่ยเป็นเกณฑ์เนื้อหอมเป็นประทุมเกณฑ์ชนิดหนึ่งนะครับในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยหมายถึงการดึงดูดนะครับในลักษณะของความรักความสัมพันธ์ที่ดีแถมดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดทำให้โกมุตเกณฑ์นั้นสมบูรณ์แบบมากๆเลยในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับ คือไพ่ทั้งหมดที่เปิดขึ้นมาข้างบนเนี่ยดีหมดเลยนะเพราะว่าตอนนี้ดาวพฤหัสบดีกุมรักยังไงก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังยังไงก็มีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ที่สามารถจะเติบโตแล้วก็พัฒนาไปได้แต่มันมีข้อจุดหลังอยู่นิดนึงตรงที่ดาวเราต้องไปดูในเรือนคู่อีกทีหนึ่งดาวคู่เนี่ยคือดาวเสาร์ของชาวกรกฎเนี่ยเป็นดาวเสาร์ดาวเสาร์เนี่ยเดินโคจรนะครับอถอยหลังนะลงมาจากภพเรือนสุภะเข้าสู่เรือนมรณะแถมนะครับตกในเรือนมรณะด้วยอันนี้ก็ต้องระมัดระวังหน่อยเพราะว่าดาวคู่เนี่ยตกในเรือนมรณะมรณะไม่ได้แปลว่าตุยนะครับแต่มันแปลว่า คู่อาจจะมีการเจ็บป่วยหรือคู่อาจจะต้องอยู่ไกลกันกับเรานะครับพูดง่ายๆคือจะต้องมีระยะห่างระหว่างการเป็น long distance relation หรือความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้เขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้คุณแล้วก็อาจจะมีปัญหามีประเด็นกันบ้างในเรื่องของความรู้สึกเพราะความรักความสัมพันธ์มันไม่สัมพันธ์กับเรือนลัคนาดาวประจำความรักเนี่ยไม่สัมพันธ์กับลัคนานะครับมันก็คือไม่สัมพันธ์กับตัวตนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี่ยเกิดช่องว่างเอ่อเกิดเอ่อสเปซเกิดขึ้นแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาตรงนั้นไพ่บอกว่านะครับพลังงานของพระหัสบดีทับลักษณ์เนี่ยได้ตำแหน่งโกมุตเกณฑ์เนี่ยพระหัสบดีเนี่ยในทางกาลกะหรือความหมายหลักเนี่ยคือหมายถึงสติปัญญาหมายถึง การเจริญเติบโตอยู่แล้วมีไพ่ The Hierophant มาตรงกับไพ่พระหัสบดีที่โคจรทับลัคหมายความว่าตอนนี้เราอาจจะต้องใช้สติใช้ความคิดนะครับการ รับมือกับในเรื่องของความสัมพันธ์แต่ความรักความสัมพันธ์ยังเป็นไปในทางที่ดีคือไพ่ใบนี้เลย The Empress นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นชายเป็นหญิงเป็นเพศทางเลือกมันเข้ากฎทั้งทั้งหมดถึงแม้จะเป็น Empress ไม่ได้แปลว่า Empress ได้แต่ผู้หญิงไม่ใช่นะครับมันหมายถึงผู้ชายก็ได้ แปลว่าความรักความสัมพันธ์ที่ลงตัวความรักความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะเห็นอกเห็นใจกันเข้าใจกันนะครับเจ็ดเหรียญนะความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะมีโอกาสของการเติบโตการพัฒนาที่ดีเจ็ดไม้คือเราค่อนข้างที่จะ action กับในเรื่องของความสัมพันธ์มากขึ้นมี passion กับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มีแรงกระตือรือร้นกับความสัมพันธ์มากขึ้นความรักความสัมพันธ์เนี่ยมีโอกาสที่คนคนนั้นเนี่ยอาจจะกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณนะครับอีกครั้งหนึ่งสำหรับใครที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ห่างหายไปมีโอกาสที่จะกลับมาได้นะครับหรือใครที่อยู่ด้วยกันอยู่แล้วก็จะค่อยๆมีโอกาสของการ เติมเต็มความรู้สึกและหันหน้าเข้าหากันได้ดีขึ้นทำให้ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดู เข้ากันได้มากขึ้นทีนี้เรามาดูไพ่เพิ่มเติมสำหรับชาวกรกฎลัคนากรกฎเพิ่มเติมกันต่อนะครับ ขอไพ่เพิ่มเติมให้กับชาวกรกฎด้วยนะครับสามถ้วย เจ็ดถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ Magician นะครับราชินีถือถ้วยใบสุดท้ายเจ็ดเหรียญอิทธิพลใต้สำรับเก้าเหรียญโอเคครับไพ่ค่อนข้างดีหมดเลยมีไพ่เจ็ดถ้วยที่อาจจะฟุ้งซ่านไปนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงว่าเลวร้ายอะไรนะครับไพ่ double ขึ้นมานะเจ็ดเหรียญกับเจ็ดเหรียญเนี่ยตรงกันนะครับมันหมายถึงว่า ความรักความสัมพันธ์เนี่ยค่อนข้างที่จะดูมีโอกาสของการเจริญเติบโตการพัฒนาไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่ดีกำลังมี มีการพัฒนาที่ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆนะครับอิทธิพลของใต้สำรับได้เก้าเหรียญนะครับอ่าเก้าเหรียญหมายความว่าความรักความสัมพันธ์ในบางครั้งเราก็ต้องมีความรู้สึกแบบ healing ความรู้สึกของตัวเองให้มากขึ้นอีกหน่อยเพื่อให้ความสัมพันธ์นั้นดูมีการพัฒนาและการเติบโตไปในทางที่ดีขึ้นเพราะว่าบางครั้งเขาอาจจะไม่ได้ตอบสนองในลักษณะของความสัมพันธ์ทั้งหมดให้กับตัวเราเองแต่เขายังมีความรู้สึกมีแรงจูงใจมี passion มีสิ่งดีๆเข้าหาตัวคุณเองพยายามรักตัวเองให้มากขึ้นอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นมันจะเป็นเสน่ห์ดึงดูดใจที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยเดินหน้าเข้าหากันได้ดีขึ้นราชินีถือถ้วยเหมือนกับว่าคุณอาจจะดูมีโอกาสแนวโน้มของความรักความสัมพันธ์ที่มีความสุขความสมหวังมีโอกาสของความเมตตานะครับมีโอกาสของการแคร์กัน หรือมีความรู้สึกในลักษณะของความรักที่เติมเต็มกันและกันแล้วก็ค่อนข้างดูมีความหนักแน่นมั่นคงต่อความรู้สึกถ้าคุณรักตัวเองมากเท่าไหร่มันก็จะทำให้เสน่ห์เมตตาของเราเนี่ยมากขึ้นเท่านั้นเพราะดาวพฤหัสบดีโคจรกุมลัคนาได้ตำแหน่งโกมุตเกณฑ์ยังไงความรักความสัมพันธ์มันย่อมมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีนะครับแล้วจากความรักความสัมพันธ์น่ะมันก็จะค่อยๆเติบโตและพัฒนาขึ้นมาทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดูมีความรู้สึกที่เหมือนอยากจะเข้าหาคุณมากขึ้นอยากจะ กลับมาหาเรามากขึ้นหรืออยากจะมีโอกาสของการที่จะคืนดีกันสำหรับใครที่ห่างหายกันไปหรือเลิกลากันไปใดๆก็มีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์มากขึ้น เปอร์เซ็นต์ของการกลับมาเนี่ยผมให้น้ำหนัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังไม่ได้กลับมาก็ได้ถ้าคุณกับเขามีปัญหาที่ร้ายแรงต่อกันอันเนี้ยมันความเลเวลนะเนาะของแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกันเพราะนี่เป็นเพียงไพ่โดยรวมนะครับไม่ใช่ไพ่ส่วนตัวก็อาจจะตอบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเออเขาจะกลับมาอยู่ในเปอร์เซ็นต์ แปดสิบ หรือ ยี่สิบ คุณต้องไปตัดสินใจแล้วไปดูการประเมินของตัวคุณเองอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะไพ่บอกว่ามันมีโอกาสกลับมาแหละเพราะเขาเห็นคุณค่าของคุณนะครับราชินี Empress คือคนที่มีคุณค่าคนที่ทรงเสน่ห์คนที่ดูเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ดี ใครที่เป็นผู้ชายคุณก็จะได้ความรักความสัมพันธ์ที่เป็นผู้หญิงอะนะครับเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกให้กับตัวเราได้ดีขึ้นเห็นอกเห็นใจเรามากขึ้น take care ดูแลกับเราดีขึ้นส่วนใครเป็นผู้หญิงคุณก็จะมีเสน่ห์ในตัวในตนทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยดึงดูดผู้ชายที่จะเข้ามาสานสัมพันธ์กับเรานะครับมาคลั่งไคล้กับเราดีขึ้นมาคลั่งรักกับเราดีขึ้นมาให้ความสำคัญกับเราดีขึ้นอันนี้เห็นไหมครับมันก็จะได้ประโยชน์ของทั้งสองฝ่ายแต่บริบทของความสัมพันธ์ก็จะต้องแตกต่างกันออกไปในตามชายหรือหญิงหรือเพศทางเลือกอะไรแบบนี้ครับมันก็จะไปอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ว่าโดยทั้งหมดก็คือสมหวังกับความสัมพันธ์ดีขึ้นแต่เราต้องใช้สติมากๆรักตัวเองให้เยอะนะครับใช้สติมากๆรักตัวเองให้เยอะแล้วการกลับมาของคู่ครองคนรักหรือการดูแลการเอาใจใส่เนี่ยจะเข้ามาถึงตัวคุณเองเจ็ดเหรียญแปลว่าใครที่ยังไม่เห็นผลอีกนิดนึงคุณจะได้รับโอกาสตรงนี้แล้วนะครับ ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดูหวือหวานะมีโอกาสที่ตัวคุณเองนะครับจะได้เดินทางนะครับหรืออาจจะท่องเที่ยวหรืออาจจะเปิดหูเปิดตาออกสังคมมากขึ้นนะครับหรืออาจจะเที่ยวออกเดทกันนะครับฮันนีมูนกันแบบนั้นก็มีโอกาสเป็นไปได้นะอืมเพราะว่า ความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเติบโตและพัฒนาไปในทางที่ดีได้สูงบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากภพเรือนสุภะสุภะแปลว่าต่างถิ่นแดนไกลส่วนดาวคู่ก็ไปตกในเรือนมรณะก็แปลว่าถิ่นแดนไกลเหมือนกันเป๊ะเลยแสดงว่าคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะไปฮันนีมูนไปออกเดทกันต่างจังหวัดไกลๆหรือต่างประเทศไปเลยก็เป็นไปได้นะครับเนาะเพราะว่าช่วง เดือนพฤศจิกาเนี่ยเป็นช่วงของ high season ของทางภาคเหนือภาคอีสานนะไปสัมผัสอากาศหนาวเนาะประมาณนี้เนาะก็จะทำให้ความรู้สึกที่เราอาจจะมีบริบทตรงนั้นนะครับมีความสัมพันธ์ที่ดีนะครับมีการแบบเชื่อมสัมพันธไมตรีในทิศทางที่ดีหรือจะไปต่างประเทศก็ได้เช่นกันประสบความสำเร็จในหลายๆรูปแบบหลายๆมิติเลยก็ถือว่าโอเคดีนะครับค่อนข้างดีกับชาวราศีกรกฎแล้วก็ลัคนากรกฎมากๆเลยนะครับก็ถือว่าโอเคเนาะสำหรับชาวกรกฎก็ฝากไว้เท่านี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ